เห็นเอาดิเอาเลยกลางมีกลางมีกลางพี่อาร์ตอ่ะเอาเลยพี่อาร์ต
โอ้ย ฮะ
ลุงข้าวเรคคอร์ด
ไม่ใช่ โคตรปั่น
ส่งปะเนี่ย เห็นหน้ามีมีซ้ายมีซ้ายมี
โอ้ย
สวยสวย ซ้ายมีซ้ายมีนั่นแหละ หลัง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  ขอบอลด้วยนะ ดีครับผมเข้ากลาง ขวามีขวามีขวา เห็นไหมเจ้ากว่าแรกมา
ที่มาที่ศูนย์เศรษฐกิจอะแถวคลองเตย โอ้ย ดิวถอดเสื้อขับรถ
เร่งอะไร
พี่เบียร์ แข่งวันไหน
ขวามีซ้ายมี
ต้องซื้อ GoPro มาติดแล้วพี่
โกโก้อยู่โก้นี่ไง สายมีสายมีหลังมีหลังมีหลังได้
อย่าพูดเลยอย่าพูด
หลังหลังหลัง ติดตัวติดตัว นั่นแหละนั่นแหละดีครับ อุ้ยโทษ ปิ๊กปิ๊ก
พี่ ชวนตัว
ปิ๊กปิ๊กเฉียด มองมองมองกิน ดีดีดีแล้วดีแล้วกลางมีพี่ยัง เล่นง่ายๆครับสองตัวเนี่ยเล่นง่ายๆง่ายๆสองตัวขวาไปเลยขวาไป ขวาไปง่าย
บอลพี่อย่างนี้บอลเข้ามาหา
ใช่ใช่ หาช่องด้วย
หน้าลงพี่กลางพี่ อ้าวขอโทษโทษไอ้เหี้ย เห็นหน้าไม่เป็นเม็ดไงเหี้ย หลังมา
ชิดตัวชิดชิด ดี
หลัง
ซ้ายมี ซ้ายขวามี หลังมีหลังมี
โอ้ย เอางี้พี่เอางี้
ชากเลยซ้ายมีซ้ายมี
ซ้ายมี
ซ้าย
ไปเทน ต้องได้แล้วมี โอ้ยเอ้ยรอเลยวะ
ดีครับดีดีดี
ไปไหนอะพี่นัท
ดีครับตามตาม
ยิง
เบียร์ไอ้มึงแบบไกลเล่นไกลเบียร์ติ๊กอ่ะ
เอาไปจีบสาว
คุยเพลินโดนเลย เอ๊ะ cover ไว้ cover ไว้ สวยครับ เข้าข้อเข้าข้อ ไม่รู้ไงนึกว่ามันพบ
กลางกลางนั่นแหละนั่นแหละเอาเลยเอาเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
กลางมา
ไอสัตว์ฝังใจที่ไม่กล้าไปต้องคือเราหาช่อง สวยครับมังกรสวย สวยสวย อีกทีหลุดหมดแล้วถอยไปเนี่ยตรงนี้ ไอ้มังกรกองหลังดีวะ
นี่ไงนี่ไง
เป็นไรบ้าพี่
ไม่เป็นไรหน้าแดงหมดแล้ว
ไม่ไหวสวยมองดูตัวก่อน ลองหน่อยครับมาลองหน่อยมาลองหน่อยครับมาลอง สวยครับสวย โอ้โห เอายังไงกลางโล่งๆเลยยิง สวยครับ
ไปยั้งทำไมแล้วยิงอ่ะ
เรารู้ว่ามัน ทำได้ไง ได้ สวยครับโอ้โหยังไง จาน แป๊ก ถอยดูตัวดูตัว งามงาม ไป นี่เจอตัว มีเติมอยู่มีเติมตัวมีเติมมีเติมตัวนึงสวย รอบอลเล่เลย สวยครับสวยตัดเลย สวยครับ สวย
หลังซ้ายขวาเลยหลังซ้ายขวาเลยมี วางอยู่วางอยู่ อย่าไปกองกันตรงกลางเออ
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งเข้ามาคนหนึ่ง เฮ้ยสวยว่ะ มาแล้วมาแล้ว สวยครับจาน อ่ะหาช่องหน่อย ก็มีดูมองมอง มองสวยวันทูสวยไป จังหวะเดียวเลย